สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็มาในคอนเทนต์ที่ว่าถุงนะคะ ถุงที่เราจะทำปีหน้านะคะ ก็คือที่เรากรอกแน่นกรอกดีนะคะ ก็จะทำให้ เวลาผ่าไม่แตกนะคะ ทุกคนอันนี้กำลังก็คือกำลังขนอยู่นะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหมคะเรียงกันเป็นแบบตับๆแบบนี้เลยนะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการขนถุงอีกนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะนี่ ถึงจะมีฝนออกมานะคะฝนตกลงมานะคะ เปียกเขาก็ยังแน่นนะคะ ยังแน่นนะคะ ทุกคนยังแน่นอยู่เลยนะครับ เห็นไหมคะกรอกดีมากนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ปีหน้าที่เราจะเอาไปทำ budding นะคะ นี่ budding ปีหน้านะคะ ทุกคน นี้เราก็กำลังขนกันอยู่เลยจ้า ค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปจ้า อันนี้เราก็กำลังขึ้นรถ เข็นกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ
มาถ่ายคนเก่งสิ เอาแกะออกแล้วก็เจาะออกกัน